โกรัน เคาซิชกองกลางเชิงสูงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สามารถทำประตูได้นิดหน่อยนะครับ คลิปนี้แอดTopชอบบอลมาชวนพูดคุยถึงโกรัน เคาซิชกองกลางชาวเซอร์เบียรายนี้ หลังเกมที่บุรีรัมย์เนี่ยบุกมาเอาชนะทรูแบงคอก 3-0 ในศึกรีโวลีกคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกเลยว่า 1 คนที่ทำผลงานได้ดีในนัดนี้ก็หนีไม่พ้นโกรัน เคาซิชนะครับ ซึ่งในลีกเนี่ยเขาก็ยิงไปแล้ว 11 ประตูนะครับตามหลังดาวซัลโวอย่างสุภชัยใจเด็ดแค่ 3 ประตูนะครับ ในลีกคัพใน FA คัพก็สามารถทำประตูได้เช่นกันนะครับ โกรัน เคาซิชเนี่ยเดิมเลยเขาเป็นชาวเซอร์เบียนะครับ ก็เล่นทีมชาติตั้งแต่ชุดเยาวชนในเซอร์เบียนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาไปเล่นในลีกของรัสเซียนะครับ แล้วก็หลังจากที่รัสเซียเกิดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยต้องหาสโมสรใหม่ แล้วก็มาจบที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่านักเตะรายนี้เนี่ยหลังจากที่ได้รับเข้าไปชมในเกมในสนามเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีหนึ่งเลยมีคลาสบอลที่ดีมาก มีในเรื่องของ performance ร่างกายก็ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วคือในเรื่องของเป็นกองกลางที่เคลื่อนบอลแล้วก็รับบอลได้อย่างดีนะครับ เห็นได้ชัดเลยในเรื่องของการเคลื่อนบอลเนี่ยผมสังเกตแล้วนะครับโกรัน เคาซิชเป็นกองกลางที่เขาเนี่ยชอบแบบการวิ่งเขาจะเป็นการวิ่งแบบเขย่งนะ พร้อมที่จะรับบอลพร้อมที่จะ first touch พร้อมที่จะ one-two กับผู้เล่นที่สามารถเล่นร่วมกับเขาได้นะครับ อย่างในทีมบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็เล่นร่วมกับไม่ว่าจะเป็นทั้งธีราทรบุญมาทัน พีรดลฉ่ำรัศมี แล้วก็ฮาริสบูกิตก็สามารถทำได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ทีเด็ดของโกรัน เคาซิชเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการยิงประตูที่มีการยิงประตูที่เฉียบคมแล้วก็เฉียบขาด แล้วก็มีจังหวะที่สามารถพลิกแพลงมีจังหวะที่คิดข้ามช็อตในการเล่นลูกต่อไปนะครับ แล้วก็เห็นได้ชัดเลยในเกมที่เอาชนะทรูแบงคอกนัดล่าสุดเนี่ยการ turn หลบมาริโอทอมเบียแล้วก็หลุดเข้าไปยิงเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า so amazing มากเป็น high class ฟุตบอลในประเทศไทยมากนะครับ ในยุโรปเราอาจจะเห็นบ่อย แต่ในระดับเอเชียในระดับอาเซียนแบบนี้เนี่ยการที่นักเตะจะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีการคิดล่วงหน้าคิดข้ามช็อตก็คือเป็นคลาสฟุตบอลที่เขาเหนือกว่านักเตะในบ้านเราได้เองนะครับ การที่หักหลบแบบนี้แล้วก็ยิงเข้าไปเนี่ยก็สามารถสร้างความมั่นใจให้กับโกรัน เคาซิชในลีกไทยได้อย่างแน่นอนนะครับ เราก็ได้เห็นฟอร์มกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลาสฟุตบอล เรื่องของความสามารถ เรื่องของความฟิต เรื่องของวิธีคิดต่างๆเนี่ยโกรัน เคาซิชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีเชิงสูง มีนักเตะที่คุณภาพคับแก้วอย่างแน่นอนนะครับ เราก็หวังได้ต่อไปนะครับว่าจะเป็นกำลังหลักสำคัญให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการไปสู้ศึก AFC แชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะครับเป็นการชิงแชมป์สโมสรเอเชียถ้วยสูงสุดของเอเชียนะครับก็เรารอติดตามแล้วกันว่าถ้าถึงจุดๆนั้นเนี่ยโกรัน เคาซิชจะช่วยทีมบุรีรัมย์ในรูปแบบไหนบ้างนะครับคลิปนี้แอดTopชอบบอลก็มาชวนแฟนบอลไทยแฟนบอลบุรีรัมย์พูดคุยกันประมาณนี้ก่อนนะครับถ้ามีใครมีความคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคน